สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนโหลด xshot จีนติดตั้ง xshot จีนเนาะ อันดับแรกเลยที่เราต้องมีก็คืออันนี้เราจะไปแบบเร็วเลยนะ อันดับที่ต้องมีต้องคือตัวนี้ แล้วตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็โหลดมาติดตั้งอะไรเสร็จ เข้าแอป แล้วก็สมัคร เบอร์ไทยนี่แหละ แล้วค้นหาก็บวก66แล้วก็ใช้เบอร์ไทยได้เลย เสร็จแล้วก็รอกดตัวนี้ เดี๋ยวมันจะส่ง SMS เข้ารหัสเรา เข้าเบอร์เราเนาะ เสร็จแล้วก็รหัสล่าง รหัสใหม่มันจะแจก VIP 2 วันเนาะ เสร็จแล้วก็กดตัวนี้ กดอันนี้แล้วกดตัวนี้ปึ๊บ ก็คือเราก็พับหน้าจอไปก่อน เสร็จแล้ว ก็เข้าไปบิน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกัน สมัครไว้ให้ เสร็จแล้วก็สมัครตัวละทดลองมา เข้าไหนก็ได้ ไม่ใช่เข้าไหนก็ได้ ก็ รหัสบน เดี๋ยวผมลองสมัครให้ รหัสล่าง ชื่อจีนกับเลขบัตรประชาชนจีน อันนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกัน อันเลือกอันไหนก็ได้ครับ ก๊อปมา ใส่ กดเริ่มได้เลย อันนี้คือเสร็จแล้ว นี่คือเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราโหลดตัวนี้ ที่เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ไว้เหมือนกัน โหลดมานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งชื่อเกมไว้ให้เนาะ แล้วก็ค้นหาชื่อเกมมัน เสร็จแล้วกดอันนี้ แล้วก็หา แบบเนี้ย ไม่รู้คนอื่นขึ้นเหมือนผมไหมแต่ของผมจะขึ้นอันนี้ เลือกอันนี้คือปิงน้อยที่สุด คือดีที่สุดอะตอนนี้ เข้ามา กดเริ่ม ก่อนจะเข้าเริ่มเกมมันจะให้เลือกว่าตัวเกมเราไปตั้งไว้ที่ไหนเนาะ กดเริ่มเกมเลย ต้องกดผ่าน UU นี่นะ หรือบางคนเน็ตดีอะไรดีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ ถ้ามันเข้าได้เลยเนาะ แล้วก็ใส่รหัสที่เราสมัครมานี้ นี่ ย้ายเข้าเกมได้เลยแล้วก็ติดตั้ง สอนเลย ก็ตั้งชื่อเพศ เพศหญิงเพศชายแล้วแต่ครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วหนึ่งแล้วก็ของรับของผู้เล่นใหม่ อันดับแรกเลยที่ก่อนที่เราจะเข้าเว็บได้เราต้องเปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้ก่อนเข้าเว็บทุกครั้งนะครับ เปิดตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์รับของผู้เล่นใหม่ให้ แล้วก็กดเซิร์ฟเวอร์ที่เราเลือกก็คือเซิร์ฟ1หรือเซิร์ฟ2ก็ได้ที่เราเลือกไว้ กดตัวนี้ แล้วก็ใส่รหัสที่เราสมัครมา ผมขอใส่รหัสเก่าเลยแล้วกัน จะกดรับตรงนี้ตรงนี้ ก็ทำตามเวลมัน ประมาณนี้ครับผมครับ